ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านทุกคนที่เคารพนะครับ วันนี้พบผมแฮมและช่อง Ma Ham เช่นเดิมนะครับ อ่าตอนนี้วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเปิดตัวของเกม OutlawZ นะครับ เป็นเกมที่หลายคนรอคอยเนาะแล้วก็สำหรับคนที่จะเล่นนะครับ ตอนนี้มันมี เปิดให้โหลดตั้งแต่วันที่ แปด แล้วเนาะก็จะเป็นพวกไฟล์เกมต่างๆ แล้วก็ ที่ผมโหลดมาก็จะเป็นอย่างนี้อ๋อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมเปิดให้โหลดนะ แต่ตอนนี้ก็ยังเข้าไม่ได้เนาะแต่ว่ามันก็เป็นหน้าอย่างนี้เฉยหน้าขึ้นว่าอ่า อันนี้เห็นไหม ออฟไลน์คือพรุ่งนี้เป็นวันเปิดวันแรกเนาะ แล้วก็ยังไม่สามารถเล่นได้ครับพับไว้ก่อนอ่า ต่อไปนะครับอ่าตัวตัวเกมจะอยู่ที่เอ่อยี่สิบหกกิกเนาะขนาดไฟล์เกมทั้งหมดเนาะแล้วติดตั้ง แล้วก็สเปคขั้นต่ำของเกมแต่ละเอยเกมตัวนี้ก็คือ อ่าขั้นต่ำจะเป็น ไอ ห้า Gen สอง แล้วก็ตัว ซี พี ยู เป็น เอ เอ็ม ดี เอฟ เอ็กซ์ ขีดหกหนึ่ง แปดกิก เอ่อการ์ดจอจะเป็นตัว Intel จี ที เอ็กซ์ สี่หกศูนย์ สองกิก แล้วก็ เอ เอ็ม ดี เจ็ด อะไรสักอย่างแล้วก็ เอช ดี เจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์สอง สองกิกนะครับอ่าเป็นตัวการ์ดจอเก่าเนาะ แล้วตัวข้างล่างจะเป็นอ่า ขั้นมาตรฐานคือขั้น ปานกลางก็เป็นอ่า ไอ เจ็ด Gen สาม แรม สิบหก แล้วก็ เอ เอ็ม ดี จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ สูงเลยนะ สูงเลยนะ ขั้นอันนี้เนี่ย อ่าแล้วก็ไอ ตัวนี้เป็น Windows ไม่รู้อะ แต่ว่าเป็น เอช เอช ดี ห้าสิบกิกเนาะ โอเคแล้วก็อีกตัวหนึ่งตอนนี้มันจะมีปัญหาหลายคนนะครับก็คือ ตัวเกมไม่สามารถเข้าได้อ่า แล้วก็ให้ไปยืนยัน Gmail ที่ว่าเหมือนตัวของอันนี้นะครับ ก็คือตามนี้เลยแต่ของผมอ่ะเป็นยืนยันไปแล้วเนาะ นี่ แล้วก็ก็คงจะไม่มีอะไรมากมายเนาะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ในคลิปเต็มเลย ตอนนี้ก็จะมี อ่า พี่ๆหลายคนชื่ออะไรนะ เขาชื่ออะไรเนี่ย
ใช่ พี่ซาบอน
อาจจะมี
ด็อกเตอร์ซาบอนสุดหล่อ
มีด็อกเตอร์ซาบอ อันนี้เมเลโอดัสเนาะ ก็น่าจะมาแต่ไอ้บอซีเถื่อนที่ว่าชอบรีวิวกัน อันนี้สตีฟล็อกแปดก็จ่าตีฟเนาะ ต่อไปหนึ่งสี่หนึ่งสองพี่การินของเราเอง <laughs> ไปเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่เปิดตัว เจอกัน
ยังก็ขอดู